ความเดิมจากตอนที่แล้ว เราได้ทำการเอาชีวิตรอดและหนีจากผู้ชายหล่อทุกคน และได้ทำการสู้บอสตัวน้ำแข็ง แต่ก็เช่นเคยเหมือนกับครั้งที่แล้ว พวกเราคิดผิด เราคิดว่าเรารอดความสะพรึงนี้แล้ว แต่มันไม่จบง่ายๆ ตลอดหนทางที่ผ่านมา เราได้รับการช่วยเหลือและคำแนะนำจากผู้ชายคนหนึ่ง เขาอาสาว่าจะมาช่วยเรา เราไว้ใจและเชื่อใจเขา แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ตอนท้ายของคลิปที่แล้ว เราก็ได้เห็นการกระทำของเขา ที่เรานั้นก็ไม่อาจลืมได้ เขาชักจูงให้เราเข้าไปในหลุมปริศนาหลุมหนึ่ง เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นต่อ และนี่คือเรื่องราวต่อจากนั้น ฉากจบของเกมนี้
แม่ครับ แต่ผมว่าเราไม่มีทางเลือกอะ
นั่นน่ะสิลูก ใครจะกล้าไว้ใจล่ะครับทุกคนฆ่าคนต่อหน้าต่อตาแบบนี้เนี่ย นายแดงผู้น่าสงสารเนี่ย ก็ได้จากเราไปแล้วเนาะ
หุยฉันขอโทษนะนายเขียว
เพื่อนของนายเนี่ย ตายเรียบร้อยแล้วนะ และตอนนี้นะครับแม่ นายเขียวเนี่ย เป็นไงก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย เราไม่เจอเขาเลยตั้งแต่เราลงมาแล้วครับแม่ ก็เหมือนที่เขาไม่เคยเจอเพื่อนเขาเลยไงลูก เขาไม่เจอเพื่อนเขามา 20 ปีอะเนาะ
เอาตรงๆนะครับแม่ ผมว่าเจ้าหมอนั่นเนี่ยเป็นปีศาจชัดเลยอะดูสิครับ หลุมนี้เนี่ย มันดูไม่ใช่ทางออกยังไงก็ไม่รู้อะ
ก่อนที่เราจะลงมาในหลุมนี้นะครับทุกคน นายแดงเนี่ยได้พยายามห้ามเราเนาะให้เราเนี่ยอย่าลงมาในนี้ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลงไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นทางที่ไม่ได้พาเราไปที่ทางออก แต่มันจะเป็นทางที่พาเราลึกไปมากกว่าเดิม
แต่ทำไงได้ล่ะครับแม่ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้ว ดูเจ้าหน้าพวกนี้สิ น่ากลัวชะมัดเลยอะ เอ้ยโอ้
โอ้โห ทุกคนมันยังมีไอ้พวกหน้าหล่อนี่อยู่อีกเหรอเนี่ย
อย่านะได้โปรดโอ้ย
เน่นายน่ะอย่าเข้าไปในนั้นนะ ในนั้นน่ะ มัน
มีอะไรล่ะเฮ้ย แม่ครับ ไฟอะไรเขียวๆด้านบนน่ะ
แม่จะไปรู้ไหมล่ะ ขึ้นไปดีกว่านะครับทุกคน แสงสีเขียวนี่มันคืออะไรกัน โอ้โห ทุกคนมันวิบวาบมากเลยนะ
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันผู้หญิงคนนี้นี่นะเธออ้าว
ไม่นะได้โปรด ผ่อนคลายเถอะเพื่อน
ได้โปรดปล่อยฉันไป
กระบวนการนี้เกือบจะเสร็จสิ้นแล้วนะ
อย่านะ โอ้พระเจ้าช่วยด้วย
เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเธอก็จะได้พบอิสรภาพของเธอเอง
ไม่นะไม่ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ แม่ครับผมว่าไม่ใช่แล้วอ่ะเฮ้ยแม่ครับ เขาทำอะไรผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เฮ้ยในที่สุดกว่าจะพามันมาถึงที่นี่ได้ มันใช้เวลานานแค่ไหน
เฮ้ยนี่นายทำอะไรลงไปอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เฮ้ย นี่นาย
ผมไม่เชื่อคุณแล้วอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น ไอ้ที่นายกำลังเข้าใจอยู่น่ะ มันไม่ใช่
ไม่เข้าใจบ้าอะไรเล่า
นั่นนะสิ ฉันเห็นนะว่านายทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ คืออย่างนี้นะ ตอนนี้น่ะ ฉันอยากให้นายเนี่ย กระโดดเข้าไปในท่ออันนี้
ทำไมฉันต้องกระโดดไปด้วยล่ะ
ก็มันเป็นวิธีเดียวไงที่จะทำให้นายเนี่ยหลบหนีจากความบ้านี้ได้
แม่ครับหนีเถอะผมไม่เชื่อคุณผมไม่เชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวสิจะหนีไปไหน ก็หนีเพื่อความอยู่รอดยังไงเล่าโอ้ ทุกคนครับถ้าไปว่าเจ้าบอกนี่เนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลายเป็นไอ้หน้าหล่อเฉยเลย
เฮ้ยทุกคนหนีแล้วเร็วเข้าผมไปก่อนดีกว่าผมไม่รอแล้วอ่ะ
โอ้โหทุกคนตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกหลอกมาตลอดเลยเรื่อย
แม่อะไรมาสั่นๆน่ะ
ฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีรอดไปเด็ดขาดแกทำให้แผนของฉันพังหมด
เอ้ยไม่อยู่ให้โง่หรอกค่ะไปได้ดีกว่าเฮ้ยแม่ครับตรงนี้มาทางตันน่ะ
วนกลับไปวนกลับไปไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะมันหลอกเรา มันหลอกให้เรามาที่นี่แล้วมันจะเปลี่ยนร่างเราไปเลยไง
เฮ้ยเขาทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยฉันอุตส่าห์เชื่อใจเขามาโดยตลอดอะ
นั่นก็คงเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยโง่เองละมั้ง
ว้ายตายแล้วไม่นะโอ้คุณผู้หญิง
เดี๋ยวสิมันต้องไปทางนี้ทุกเธอไม่เห็นหรือไงเนี่ย
แม่ครับ จะว่าไปนะอ้าวเธอ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปหามันอย่าไปเชื่อมันก็ยังจะไปเนี่ยเฮ้อ
โอ้ที่แท้พวกเขาแค่มาเตือนฉันเหรอเนี่ยฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้เชื่อพวกนายอ่ะนี่สาวๆมาทางนี้สิตรงนั้นมันมีให้เดินอ้อมมาเห็นไหม
อ๋อโทษทีฉันเพิ่งเห็นใครจะไปคิดล่ะครับว่าเบื้องหลังที่แบบเขาดูใจดีให้การช่วยเหลือเราแล้วก็คอยแนะนำนู่นแนะนำนี่มาตลอดเขาจะหักหลังเราอ่ะทุกคน
จริงๆนะแม่ผมเองก็อ้าว แม่ครับผมตาย
ตรงนี้เป็นแผ่นแบบเวียนต้องกระโดดอย่างระมัดระวัง
โอ๊ยผมตาย
ฉันก็ตายเหมือนกันแหละโอ้โหทุกคนตรงนี้มันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเนาะต้องกะจังหวะดีแต่ทุกคนครับเราจะทำยังไงดีล่ะ ทางอันหน้าต่อไปเนี่ยเราจะต้องเผชิญหน้าเพียงคนเดียวเนาะไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยคือไม่รู้จะมาตามล่าเราไหมนะฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะตอนเนี้ยแต่ฉันคิดว่าทางที่ดีเนี่ยรีบเพ่นจากที่นี่โดยเร็วดีกว่านายคิดว่าเขาจะยอมปล่อยเราไปง่ายๆเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทางอันหน้าเป็นทางเลือกอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยผมไม่อยากไปอ่ะ
อ่ะนายไปก่อนสินายไปก่อนเฮ้ยตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปตามเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้หญิง
เอ้า
ฮะไปทางไหนอ่ะ
ออกไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้นี่เป็นผู้ชายต้องเสียสละนะ ทำได้ดีมากขอบใจนะ
เฮ้ยพวกเธอรอฉันก่อนซิ แล้วทางนี้ไปทางไหนกันล่ะเนี่ยโถเอ้ยไม่มีใครมารอฉันหน่อยเหรอ
นี่สาวๆความเท่าเทียม <laughs> เท่าเทียมแล้ว <laughs> เดินไปตายโอ้โหอีเอลิซาเบธไม่ช่วยเพื่อนเลย
นี่เธอน่ะพลอยเพื่อนอย่างเดียวเลยนะอ่ะก็ฉันไม่อยากตายดิ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับแม่ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ รู้สึกว่าเราจะ รอดแล้วเหรอ
อาจจะใช่ครับทุกคน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย สวัสดีคุณทำมันเพื่ออิสรภาพสนุกกับเวลาของคุณเพราะว่าคุณเนี่ยรอดแล้ว
ฮะจริงเหรอเนี่ยเย้ ดีใจจังเลย
โอ้โหทุกคนครับนี่ก็คือเรารอดแล้วเหรอเนี่ย ฉากจบของเกมนี้เนาะนั่นมันบ้านที่แสนจะอบอุ่นของเรานะครับทุกคน
โอเคครับแม่ ไปกันเลยดีกว่า อ๋อคิดถึงบ้านไม่ไหวแล้วค่ะ แม่คะหนูกลับมาแล้ว
โอ้โห มีเจ้าไก่ตัวใหญ่เนี่ย ยืนต้อนรับอยู่เนาะมันจะไม่กินเราใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยหวัดดีทำไมตัวใหญ่จังเลยเนี่ย ฉันติดที่นู่นนานขนาดนั้นเลยเหรอทำไมนายถึงได้ตัวโตแบบนี้เนี่ย แม่ครับทำไมมันไม่ตอบผมเลยอ่ะ มันยืนแข็งทื่อเลย
ช่างมันเถอะ ตอนนี้เนี่ย ฉันรู้สึกอยากจะกระโดดไปบนเตียงไม่ไหวแล้ว หลังจากผ่านศึกหนักมาโอ้โห แต่จะว่าไปนะทำไมบ้านเราถึงได้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ โอ้โห โซฟา ฉันนั่งได้ประมาณ10 คนได้อ่ะ แม่ครับอะ แม่ครับนี่มันหลุมอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ทางด้านล่างมัน นี่มันใช่บ้านฉันจริงๆไหมเนี่ย
ให้ตายสิครับทุกคน นี่มันใช่บ้านเราเหรอ
แม่ครับผมว่ามันแปลกๆอะ
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เห็นยังเนี่ยว่าตรงนี้มีรู
แม่ครับ เราควรลงไปดีไหมอะ
หรือนี่มันยังจะไม่จบทีลูก
แม่ ผมไม่อยากลงไปแล้วนะ ผมขอพัก ใครผลักผมอะ
เฮ้ย มันยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
แล้วนายเป็นใครอะ
โอ้ เด็กน้อยผู้น่าสงสาร นายคิดจริงๆเหรอว่า มันจะง่ายจะหลบหนี ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกเราอีกครั้ง นะเพื่อน เราต้องการให้นายเนี่ยอยู่ที่นี่ตลอดไป
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไอ้เจ้าบ้านหลังใหญ่นั้นมันคืออะไรกันครับทุกคน อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี่มันคือการจัดฉาก ใช่แล้ว มันคือการจัดฉาก มันคือการจัดฉาก นายไม่สามารถที่จะหนีออกจากที่นี่ได้
แม่ครับผมอยากจะร้องไห้ ผมยังไม่ได้ออกจากที่นี่อีกก่อนเนี่ย โอ้
ใจเย็นเถอะลูก ทุกทางเนี่ยมีทางออกเสมอเนาะ
แต่ที่นี่เหมือนจะไม่มีอ่ะ
มี เชื่อแม่ ประตูอยู่ด้านหน้า
ดูสายตาที่มันกำลังมาจับจ้องที่ผมสิครับ กำแพงและพื้นและเพดานโอ้ยต่างๆกันนะ ฮะ ได้โปรดนะได้โปรดเมื่อไหร่ฝันร้ายที่มันจะจบสักทีเนี่ย
มันไม่ใช่ฝันร้าย มันคือความจริง มันคือความจริง นายจะต้องอยู่กับพวกเราตลอดไป พวกเราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเชื่อเจ้าหมอนั่น
ขอโทษนะที่ตลอดที่ผ่านมาฉันไม่ได้เชื่อพวกนายอ่ะ
โอ้โห ทุกคนครับ ตลอดที่ขวางมา <laughs> แล้วมันจะเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยฉันขอโทษนะที่ไม่ได้เชื่อพวกนายฉันขอโทษจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นก็มาอยู่กับพวกเราสิ นี่ก็คงจะเป็นเพื่อนของพวกเราหมดเลยเนาะที่ไม่สามารถจะหลบหนีไปจากที่นี่ได้
คนพวกนี้ทั้งหมดน่ะก็เคยเป็นคนปกติมาก่อนนั่นแหละ
ใช่ และพวกเรามีความสุขที่ได้กลายแบบนี้ มาอยู่กับพวกเราเถอะนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย ดูคุณสิ เดินอย่างสิ้นหวัง พรานสเต็กอะไร คุณนั้นช่างน่าสงสาร มีความพยายามในการหลบหนี แต่ก็ทำไม่ได้เลย คุณนี่มันโง่จริงๆ คุณคิดเหรอว่าจะหลบหนีไปได้จากที่นี่ ธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็บ้านที่คุณเห็น เป็นเพียงแค่การจำลองทั้งหมด วิญญาณของคุณกำลังติดอยู่ในแบบจำลองของฉัน และคุณไม่สามารถที่จะหลบหนีไปจากนรกนี้ได้ และก็นะ ฉันจะยินดีเสมอถ้าเกิดว่านายเนี่ยยินดีที่จะมาเข้าร่วมกับฉัน
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ ผมไม่อยากเข้าร่วมกับคุณ ผมอยากเป็นแบบนี้
นั่นน่ะสิเจ้าบ้า ปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้เนาะ ไอห้องที่เป็นสีรุ้งนี่มันคืออะไรกันครับทุกคน โอ้โห แล้วทางอย่างไกลอ่ะ
แม่ครับ ทางมันโคตรไกลอ่ะ เฮ้ย นี่ผมกำลังติดอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย แม่ครับ ไอ้บ้านหลังนั้นเนี่ย มันเป็นแค่แบบจำลองเองเหรอเนี่ย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เป็นยังไงกันบ้างอะ
ตอนนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก เราก็ได้แต่หวังนะว่าขอให้เธอเนี่ยโชคดีแล้วกัน
เธอ ฉันกำลังเจอนรกของจริงอยู่นะตอนเนี้ย คงจะเป็นโชคดีของเธอที่เธอยังไม่ได้ลงมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางทั้งหมด4เส้นทาง มีเพียงแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะหลบหนีไปจากที่นี่ได้
อ้า
โปรดระวังด้วยนะว่า มีมือผีอยู่
โอ้ตายแล้วครับแม่ โอ้ ทีนี้มันที่ไหนกันเนี่ย
เขาบอกว่าเส้นทางตรงนี้นะครับทุกคนมีทั้งหมด4เส้นทางเนาะให้เราเลือกเอ้ยไม่ใช่ให้เราเลือกเลย ให้เราหาว่าเส้นทางไหนเนี่ยเป็นเส้นทางที่แท้จริงนะในการที่จะหลบหนีไปจากที่นี่
เฮ้ย แล้วนี่ผมมาทางไหนเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วแฮะ นั่นมันมือบ้าอะไรเหล่าเนี่ย
กลับมาอยู่กับพวกเราก่อนสิ จะหนีไปไหนกันทำไมล่ะ ทางอันหน้าเนี่ยมันอันตรายนะรู้ไหม
ฉันขอแค่ได้กลับบ้านที่แท้จริงก็พอแล้วเนี่ย
ไม่หรอก ไม่มีบ้าน ไม่มีบ้าน
แม่ครับ หนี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 
กลับมาอยู่กับพวกเราก่อนสิ ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย อย่ามาไล่กันนะเฟ้ย แม่เฮ้ย ใครเจ้าอยากอยู่ที่นี่กัน เขาอยากกลับบ้าน และแถมที่นี่นะครับทุกคน มีมือผีด้วย
แม่ครับผมเดินไปแล้วมันจะมีมือมางาบผมไหมเนี่ย
เดินตรงกลางเข้าไว้ เดินตรงกลางเข้าไว้ จะได้หลบทัน
ผมกลัวแม่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทางสว่าง เฮ้ย
ไม่ นี่ไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงหรอกนะ ทางออกที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่ทางนี้ นายมาผิดทางไปเริ่มใหม่เถอะ
แม่ครับผมไม่ผิดทางเหรอ
อ๋อ ทุกคนคือทั้งหมด4เส้นทางเนี่ย มันจะมีเพียงแค่ทางเดียวนั้นที่คือเป็นทางออกที่แท้จริงเนาะ สุดปลายมันเนี่ย ทั้ง3ทางที่เหลือเนี่ยคือไม่ใช่เนาะ ต้องเริ่มใหม่ แต่มีเพียงแค่ทางเดียวนั้นที่ไปต่อได้
โอเคเลยโถเอ้ยแต่ละเส้นทางเนี่ยโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ทุกคนรีบวิ่งกันแล้วเข้าถ้าไม่อยากโดนสวบ นี่ทางออกที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นทางไหนกันเหรอ
อะไรกัน
ฉันยังไม่รู้เลยนะว่าทางที่ฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือทางไหนกันโอ้ไอ้เจ้าบ้าเรามาผิดทางแล้วเนี่ย ต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ย
ใช่ต้องเริ่มใหม่ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เหลือเพียงแค่เส้นทางเดียวนั้นเนาะก็คือเส้นทางที่หนึ่ง
โอเคไปกันเลยเฮ้ยระวังมือผีนะครับแม่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคครับทุกคนไปกันเลยเนาะ
น่ากลัวชะมัดเลยเนี่ย ได้โปรดนะเจ้ามือเอ้ยปล่อยฉันรอดไปเถอะนะได้โปรดเถอะนะได้โปรด
ไม่ อยู่กับพวกเราก่อนเถอะนะ โอ้ย ใครจะอยู่กันละเนี่ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลยข้อเสียใหญ่หลวงของด่านนี้นะครับทุกคนคือแบบว่าถ้าเกิดว่าทุกคนตายเนี่ยคือทุกคนจะต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเนาะ ก็คือต้องไปเลือกเส้นทางใหม่อะแหละ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะยากเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปสักไกลแล้วเราต้องมาตายอ่ะ
เฮ้ยแม่ครับอย่าทำผมตายนะผมขี้เกียจวิ่งแล้วอ่ะ
ไม่ กลับไปใหม่เถอะทางนี้นะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องหรอกนะ
ไม่ใช่ทางที่ถูกต้องบ้าเลยเนี่ยฉันลองมาทั้ง2 3 4แล้วนะทางนี้แหละที่ปลอดภัยอ่ะ
แล้วดูเรา แทนที่เราจะ1 2 3 4เราไป2 3 4
เอาเพื่อน
ฟังลูกเมียข้าด้วยข้าตายแล้ว
เฮ้ยน่าสงสารจังเลยครับแม่อุตส่าห์มาตั้งไกลอ่ะโอ้โหเจ้ามือ
เบี่ยงซ้ายลูกเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้าย
โอเคครับ หูยมือจะยาวไปไหนเนี่ย โอ้โหพวกนายยังมาดักรอที่ก่อนเนี่ยนี่ปล่อยฉันไปเถอะนะได้โปรดลาได้โปรดเถอะนะขอร้อง
แน่พูดจริงๆนะว่าทางนั้นน่ะมันไม่ใช่หรอกนะ
เฮ้ยถ้านายเป็นคนที่แบบว่าเคยเอ้ยแม่ครับนั่นไงทางออกทางออกเย้ไปกันเลย
โอเคครับทุกคนเฮ้ยนายสีเขียว
เฮ้ยแม่ครับ
ทำไมนายถึงไว้ใจผู้ชายรูปหล่อล่ะ
คือว่านายสีแดงเขาอะ
ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง
เฮ้ย ฉันขอโทษนะ
ไปดีกว่าครับลูก หูยนี่มันอะไรกันเนี่ยครับทุกคนรู้สึกว่าเราเนี่ยจะเจอโกจาระบี 6,000
เฮ้ยเดี๋ยวสินี่ผมมาตอนที่บอสมันตายพอดีอะเฮ้ยนี่นะตรงนั้นเนี่ยรีบมาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวว่ามันก็สปอนนะรู้ไหมบอสตัวนี้ยากมากเลยนะจะบอกให้ เออขอโทษนะครับคุณผู้หญิงผมคงไปไม่ได้อ่ะผมต้องอยู่ที่นี่สู้บอสให้คนเขาดูกันอ่ะ
ก็ตามใจนายแล้วกันนะ
โอ้โหเป็นยูทูบเบอร์ที่จริงใจเวอร์
ขอให้นายโชคดี
ครับผม
โกจาระบี 6,000 กำลังจะ spawn อีกไม่ช้าครับทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ในเซิร์ฟเนี่ยคือมีเราเพียงแค่คนเดียวเนาะ
เฮ้ยแม่ครับแล้วมีเซิร์ฟมีแค่ผมคนเดียวแล้วผมจะสู้อ้าวแม่
ขอโทษลูกแม่นึกว่าไปได้ และเดี๋ยวนายได้เจอดีแน่
เฮ้ยแม่ครับ สรุปก็คือบอสคือไอ้เจ้าคนนี้เหรอเนี่ย
ใช่ เป็นฉันเองละจะใครล่ะ บอกเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยฉันจะไม่ปล่อยให้นายหนีไปไหนแน่นอน
เฮ้ยแม่ครับเขามีตาเลเซอร์ด้วย
ทำไมตอนนี้บอสมันเหลือเลือดเพียงแค่ครึ่งนึงแล้วครับทุกคนทำไมไม่เข้าใจ แต่นั่นแหละก็ดีแล้ว
เฮ้ยแม่ครับมันปาอะไรลงมาเนี่ย
พลังไข่ไดโนเสาร์
เออ
เฮ้ยโอ้มันจะงัดท่าได้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวทีเดียวตายเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้ขี้โกง
ทุกคนครับทีเดียวตายเลย
เฮ้ยคอยดูเถอะฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
ทำลายหัวใจครับทุกคนทำลายหัวใจ
โหแม่ครับแล้วผมต้องมาสู้คนเดียวเนี่ย
อ๋อนั่นไงเพื่อนเรามาแล้วทุกคน
ไอ้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันมาช่วยเฮ้ยเพื่อนระวังนะมันมี skill โหดอยู่ skill
หมวก skill หมวกขี้โกงมากทีเดียวตายเลย
ว้าแม่ โอ้เพื่อนไม่นะเพื่อน
ระวังลูกระวังระวังระวังหมวกโอ้โห skill ขี้โกงมากมันกวาดแบบ
นี่เกรงใจกันบ้างนะขี้โกงชะมัดเลยอ่ะนายอ่ะ
ขี้โกงอะไรไม่ได้ขี้โกงซะหน่อยเจอพลังไข่ไดโนเสาร์หน่อยเป็นไง
แม่เขาอย่าไปโดนมันนะ
เก่งนักใช่ไหมเจอพลังนี่หน่อยเป็นไง
โอ้โหไอ้บัวอีกแล้ว
skill โคตรโกงอ่ะทุกคน
ทำไม skill มันขี้โกงจังเลยอ่ะเพื่อนนั่นน่ะดีฉันก็ว่างั้นเหมือนกันน่ะทำลายหัวใจทำลายหัวใจ ทำลายหัวใจนะเพื่อนเรามีแค่สองคนเราต้องช่วยกันไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราจะช่วยได้เอง เราจะต้องฝ่าเจ้าบอสนี่ไปด้วยกันนะหูยขอบคุณมากเลยครับเพื่อน
รู้สึกว่าเจ้าบอสนี้นะครับทุกคนมันจะมี skill อยู่ประมาณ3อย่างที่ไปเห็นนะก็คือ skill ตาเลเซอร์ skill ไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ skill ที่โกงสุดก็คือ skill หมวกนี่ไง
ไอ้ skill บ้านี่แหละ แม่ครับ
โอ้โหเกือบเมื่อกี้เกือบไปแล้วอะไรกันเนี่ยทำไมหมวกของฉันเนี่ยไม่โดนมันเลยวะ
เฮ้ยทำลายหัวใจนี่แน่
อะไรกันเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้มันชักจะร้ายเกินไปแล้วนะพลังไข่ไดโนเสาร์โอ้โหทุกคน
รู้สึกว่ามันจะมาถี่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ skill ฉันโหดขึ้นเพราะฉันจะไม่ยอมตายง่ายๆเด็ดขาด
ฉันเองก็จะไม่ยอมแพ้นายเหมือนกันแหละ
ใช่แล้วครับทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือมันต้องจบที่เราเนาะไม่ให้มันเนี่ยไปทำร้ายใครอีกไม่ต้องเปลี่ยนแปลงให้ใครกลายเป็นหน้ารออีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนพร้อมนะทำลายหัวใจเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยแหวะจิตใจของนายอ่ะสกปรกโสโครกชะมัดเลยนะ
เฮ้ยฉันไม่ยอมแพ้หรอก
ว้าแม่ครับว้าโอ้ยเกือบ
<laughs> เราหลบตรงแหลมพอดีเอาเพื่อน
เพื่อนเราตายไปแล้วอ่ะไม่นะเพื่อน
อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้ไม่คิดจะเข้าร่วมกับฉันหรอฮะ
ไม่ฉันไม่อยากเข้าร่วมกับนายฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ารอนี้เนี่ยฉันไม่รอดีกว่าทำลายหัวใจเพื่อนทำลายหัวใจเอ้ยนี่แน่โดนไปเลย
อีกเพียงแค่ดวงเดียวนะครับทุกคนโอเค
นี่แน่
อะไรเนี่ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ยโกจาระบี 6,000 ตายเรียบร้อย
เย้แม่ครับเราชนะแล้วแฮ่ขอบใจมากเลยนะเพื่อนที่ทำให้ฉันเนี่ยรอดไปจากด่านนี้ได้ โหยนายก็เหมือนกันนั่นแหละฉันไม่มีนายฉันคงทำไม่ได้หรอก
โอเคครับทุกคนเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยเราก็ฆ่ามันเรียบร้อยเนาะ อะไรเหล่าเนี่ย มันยังไม่จบ
อะไรอีกเนี่ยมันยังไม่จบอีกเหรอ
มันไม่ใช่ของจริง มันยังไม่จบ
อะไรอ่ะมันไม่ใช่ของจริงอะไรของนายเนี่ย
จะเจออะไรเนี่ยครับทุกคนมันบอกว่ายังไม่จบไอเสื้อเขียวฉันเริ่มรำคาญแกแล้วนะ
หยุดพร่ำก่อนบอสที่แท้จริงเนี่ยมันคือเจ้าตัวนี้ต่างหากเรามิสเตอร์เบิร์ดฮะมิสเตอร์เบิร์ดเป็นใครอ่ะโอ้ยเจ้าหมอนี่เองเหรอเนี่ยไอ้เจ้าตัวเอา แม่ครับ เอ้ยไม่ต้องมาขำเลยนะ
สรุปก็คือบอสตัวจริงเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้หรือเปล่าครับทุกคนไอ้เจ้ามิสเตอร์เบิร์ดเนี่ย ใช่ ฉันคือเบิร์ดไอ้ฉันคือบอสตัวจริงของที่นี่
คุณบอสตัวจริงครับได้โปรดนะครับเมตตาเราด้วยเถอะนะพวกเราไม่อยากตายใช่ค่ะคุณโหดเกินไปแล้วนะโหแม่ครับมีแต่คนร้องขอชีวิตเนี่ย
แสดงว่าบอสตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้ว
เฮ้ยลูกเอ้ยแกคิดจะทำอะไรกับหัวใจลูกพี่ฉัน หัวใจลูกพี่นายเหรอจะบี้ให้เละเลยคอยดูเอ้ยอย่าทำมันนะอย่าทำมัน
ไม่สดหรอกค่ะไม่สดแล้วถ้าทำให้บอสตายฉันยอม
ใช่แล้วครับทุกคนบี้ให้เละเลยนะ
ทำอยู่ค่ะทำอยู่
ไงอะไรเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้มันชักจะเก่งเกินไปแล้วนะ ใช่โอ้ยแม่ครับเจอพลังกำปั้นพิฆาตแม่ครับไม่ต้องโดนนะเอาไอ้เบคอนจะไปอยู่ตรงนั้นทำไม นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้โหเพื่อนเราตายไป2 คนแล้ว
เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วครับแม่
โอ้โหฝ่ามืออรหันต์ฝ่ามืออรหันต์อย่าเข้าไปใกล้ฝ่ามือมันนะโดนทุบเป็นตะแต่เลย
อุ้ยแม่ครับอย่านะผมไม่อยากโดนฝ่ามือตบแล้วอ่ะ ผมโดนผู้หญิงตบบ่อยเกินไปนะครับแม่ไม่เอานะฝ่ามือใครก็ตามอ่ะ อะไรเนี่ย ทุกคนคะระวังด้วยนะไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะผลักเราตกลงไป ไอ้เจ้าลูกโง่เอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
นี่ลูกรักฉันจัดการมาเลยลูก
ได้ครับพ่อผมจะไม่ปล่อยให้มันเนี่ยทำลายหัวใจพ่อแน่นอนเอ้ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
แล้วผู้หญิงนั้นเป็นอะไรเนี่ยไปยืนจูบกันอยู่
อุ้ยตายแล้วเขินจังมีคนจูบโอ้ยพลังกำปั้น เฮ้ยพลังกำปั้นอะไรเหล่าเนี่ย แม่ครับกระโดดเร็วเข้ากระโดดกระโดดกระโดด ฉันตาย ฉันก็ตายเหมือนกัน
โอ้โหตายแล้วครับทุกคนบอสตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับทุกคนเอ้ย
อย่านะได้โปรดล่ะครับพี่ได้โปรดขอร้องล่ะโอ้ยคุณพี่คะจะตบพวกเราเป็นยุงกันเหรอคะเนี่ยเราไม่ใช่ยุงนะคะโอ้ยโดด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  โดดทุกคนโดดเร็วๆเข้า โอ้โหเพื่อนเรา ตายกันหมดเลยเนี่ย
ไม่นะไม่นะทุกคน
ถึงพวกเราจะคนน้อยเราต้องสู้กับไอ้เจ้าบอสตัวนี้เราต้องสามัคคีสูงสุดนะเข้าใจไหม
สามัคคีอยู่ตอนเนี้ยเอ้ยทุกคนครับบอสเนี่ยเลือดยังเหลือไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย เมื่อไหร่มันจะให้เราทำลายหัวใจเนี่ยฮะ
นั่นน่ะดิโอ้ยกำปั้นอีกแล้วผมไม่ชอบท่านี้เลยอะกระโดดทุกคนกระโดดกระโดด
โอ้โหทุกคนครับรู้สึกว่ายิ่งมันเลือดน้อยเนี่ย skill มันยิ่งโหดอีกแล้วเนาะ
โอ้โหมันเอาฝ่ามืออีกแล้วระวังโดนทับนะเราบอกให้ โอ้ย อะไรเนี่ยโดนนิ้วมันทับอ่ะตัวแหลกเลย
ทำลายหัวใจครับทุกคนทำลายหัวใจ
ผมรอเวลานี้มันนานมากเลยครับทุกคนทำลายหัวใจหมดเลย
เฮ้ย ฉันพยายามอยู่แต่เจ้าลูกน้องพวกนี้เนี่ยมันออกมาปกป้องหัวใจไม่หยุดเลย
อย่านะอย่าแตะต้องหัวใจของฉันเฮ้ยนี่เนี่ยจะพังให้หมดเลยคอยดูสิ
โอ้โหตอนนี้คือคนเริ่มเยอะ
โอ้โหโดนทับ <laughs> โอ้ยตายแล้ว
อยู่ห่างกันไว้อยู่ห่างกันไว้
เฮ้ยมันจะงัดท่าอะไรมาเหล่าเนี่ย เฮ้ยกระโดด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  เบคอน
โอ้โหตายแล้วกระโดดทุกคนกระโดด
เฮ้ยทุกคนครับอย่าตายนะไอ้เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันใช้ skill ผลักเราอีกแล้วว่าแม่ครับระวังตกระวังตก โอ้พระเจ้าช่วย
มันมาทุกทิศทางเลยโอ้โหทุกคนครับมาแบบ360องศาเนาะไม่สิมันแบบสี่เหลี่ยมแต่มันก็มาทั้งซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลย ทำลายหัวใจก่อนทำลายหัวใจก่อน
ตอนนี้น่ะเลือดมันเหลือไม่ถึงครึ่งแล้ว
เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งนั่นแหละทุกคนซวยเลย skill มันจะโหดขึ้นนะครับเนี่ย
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะเราใกล้ชนะแล้วแหละตอนเนี้ยโอ้โห แม่แม่ผมจะตกแล้วผมจะตกแล้ว
โอ้โหทุกคน
เหลือก็อยู่5คนเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้มันรบเก่งจริงๆเลย
ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกย่ะ
นั่นน่ะดิทำลายหัวใจกันทุกคนทำลายหัวใจทำไมเหลือแค่2คนล่ะอ๋อฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาช่วยแล้วเดี๋ยวทำไมมันเหลือแค่3คนเนี่ยครับทุกคนโอ้โหตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ย แม่ครับทุกคนมาช่วยกันทำลายหัวใจก่อนเร็วเข้าเราจะได้ออกกันแล้วนะทำลายมันเลยเย้ พวกเราชนะแล้ว แม่ครับไปกันเลยเย้
โอ้โหทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็รอดจากไอ้เจ้า bird boss ได้แล้วนะคนก็เป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะครับทุกคนน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายได้แหละมั้งบอสตัวสุดท้ายแต่ขอร้องล่ะ นะ
พอแค่นี้แต่ขอร้อง ยินดีด้วย คุณผ่านเรียบร้อยแล้ว อ้าวผ่านในที่นี้ก็คือกลับมาที่เดิมเนี่ยนะ อ๋อแม่ครับคงน่าจะพอแค่นี้แหละมั้งเผลอๆเนี่ยเกมอาจจะมีอัปเดตเพิ่มมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็น map ของ ESCAPE HANDSOME MEN OBBY นะครับทุกคนก็ขอปิดซีรีส์เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าเกิดว่าเกมนี้เนี่ยมีการอัปเดตมาเพิ่มเนี่ย Tapthai ก็ทำการอัปเดตแล้วก็ลงคลิปวิดีโอเพิ่มนะครับทุกคนในครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันก็สุดแค่นี้ครับทุกคน ก็ถือว่าเป็น obby ที่ค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรเลยนะครับทุกคนโอเคเนาะ Tapthai ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยลิงก์ map แล้วก็ชื่อ map เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทุกคนกด subscribe ให้ผมยังอ่ะ ยังไม่กดใช่ไหมอ่ะ ถ้างั้นก็ฝากรบกวนไปกดให้หน่อยเถิดนะครับนะผมขอ ถือว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่ของผม แล้วก็ผมด้วย โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็ยังมีวิดีโออีกมากมายนะครับให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากมีอะไรแบบว่าพูดคุยกันเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาสนทนากันได้นะครับทุกคนลิงก์ Discord เนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ผมไปละ